อ่ะโอเค
วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ใบจะมีสีขาวอยู่สองใบ
ครับ
นะครับ สีดำอยู่สองใบ ที่มอเตอร์ก็จะมีสีดำอยู่สองตัวนะครับสีขาวอยู่สองตัวนะครับ
อืม
เราเอาสีดำใส่สีดำที่นี่ก็ได้ที่นี่ก็ได้นะครับ แต่เอาสีดำไปใส่สีขาวไม่ได้นะครับอย่าไปฝืนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเกลียวที่ใบมันจะพังนะครับ
อ่า โอเค
เพราะมันคนละเกลียวกันครับ วิธีการใส่นี่นะครับ ที่ใบมันก็จะมีลูกศรบอกนะครับ
อืม โอเค
ฝั่งปลดล็อกกับฝั่งล็อกนะครับ เป็นลูกกุญแจนะครับ
อ่าโอเคครับ
วิธีการใส่จับมอเตอร์ไว้แล้วก็หมุน แค่นี้นะครับ มันลงไปสุดปุ๊บพอนะครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปบิดให้แน่นนะ ไม่งั้นเวลาเอาออกมันจะเอาออกยากนะครับ เนี่ยใส่แค่นี้พอครับ เพราะว่าเวลายิ่งบินยิ่งแน่น ไม่มีทางหลุดออกมาแน่นอนครับ
ครับ อืม
ครับใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ
อ่ะ
นะครับ เราก็มาเปิดรีโมทครับ
ครับ
วิธีการเปิดครับ กดหนึ่งที ทีที่สองกดค้างครับ ไฟวิ่งสี่ดวงปุ๊บปล่อยนะครับ ตัวลำเหมือนกัน วิธีการเปิดตัวลำก็กดหนึ่งที ทีที่สองกดค้างนะครับ ไฟวิ่งครบสี่ดวงเราก็ปล่อย เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเราใช้ iPhone นะครับ เราก็ต้องใช้สายชาร์จของแท้นะครับ
ครับ
ที่มันแถมมาอย่าไปใช้สายถูกนะครับ ไม่งั้นมันจะ lag delay เยอะนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น Android มันก็จะมีสายแถมมาให้ ถ้าเป็น iPhone ไม่มีนะฮะ
ครับ
อ่าเราก็มาเสียบเข้าที่นี่ครับ ช่องยู
อืม
เอส บี นี้เสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ครับ แล้วก็มาเสียบเข้ากับโทรศัพท์
อีกฝั่งหนึ่งก็มาเสียบเข้าที่โทรศัพท์
ครับ
นะครับ พอเราเสียบเข้าเสร็จปุ๊บ
ครับ ถ้ายังไม่มีแอปก็ไปโหลดครับ
อ่า
ไปโหลดจาก Play Store หรือ App Store นะครับเข้ามา
ครับ
ดี เจ ไอ Go นะครับ
นี่นะครับจะเป็นหน้าต่างตัวนี้นะครับดี
หน้าตาตัวนี้นะครับอ่าโอเคครับ
เจ ไอ Go สีน้ำเงินนี่นะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็มาที่ ดี เจ ไอ Go แตะทีนึงนะครับ
คลิกเลย
แล้วรอแป๊บหนึ่งอ่าของเราเป็นรุ่น
ครับ
Phantom สาม Advanced มันก็จะบอกว่า Phantom สาม Advanced ถ้ามันยังเป็น Pro อยู่เราอย่าไปกดนะฮะ รอให้มันขึ้นเป็น Advanced ก่อน ถ้ามันเชื่อมเสร็จปุ๊บมันจะเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ
ครับ
ถ้ายังไม่เชื่อมจะเป็นสีขาว
อ่า โอเค
เราก็กดที่ Camera อันนี้มันเชื่อมแล้วนะครับ
ครับ
เป็นสีน้ำเงิน
อ่าโอเค
เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา ให้เรากดกากบาทออกไปก่อนนะครับ
อ่า ครับ อืม
เพื่อที่ว่าเราจะดูสถานะของตัวลำนะครับ ว่ามันฟ้องว่าอะไร ฟ้องว่า Aircraft Warming Up อยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าฟ้องให้รอนะครับ
อืม
จนมันขึ้นเป็น Save to File นะครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้มันขึ้นแล้ว
เป็นสีเขียว อ่า
ถ้าเกิดว่ามันฟ้อง Compass Error มันจะเป็นสีแดงนะครับมันจะเป็นตัวหนังสือวิ่ง
อ่า
มันจะเป็นสีแดงแถบสีแดงเลยนะครับ มันจะฟ้อง Compass Error
ถ้าถ้าเกิดวางลงไปแล้วมันเป็นสีแดงเหลืองแดงเหลืองอาจจะวางไว้ตรงนี้เอากลับมาที่เดิมตรงนี้ อ่าแต่แถวนี้มันจะมีโลหะอยู่นะครับ
นี่ฮะ
อ่า
ตอนนี้นี่นะครับ มันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ
นะครับ
ที่มันฟ้อง
ครับ
นะครับ จะเป็นแถบสีแดง
ครับ ขึ้น Compass Error อยู่ อ่า โอเค
ครับ
เพราะว่าข้างล่างมันมีโลหะ
ตัวลำก็จะเป็นสีเหลืองแดงเหลืองแดงนะครับ
ครับ อ่า
วิธีการแก้ครับ ให้เรายกตัวลำขึ้นมาปุ๊บมันก็จะหายนะครับเราก็ย้ายที่วาง
ยกขึ้นมาปั๊บ หายครับ ย้ายที่ครับ
พอย้ายที่วางเสร็จปุ๊บลองดูว่ามันฟ้องเหมือนเดิมไหมอ่า ถ้ามันไม่ฟ้อง ถ้ามันเป็นเหลืองกระพริบหรือเป็นเขียวกระพริบก็คือปกติ
อืม
นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มากดที่ Save to File นะครับ
ครับ
กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ
กด calibrate
มันจะเจอคำว่า Calibrate ให้เรากด
อ่าฮะ
Calibrate หนึ่งทีแล้วก็กดโอเค
แล้วก็กดโอเคปุ๊บมันก็จะขึ้นรูป
เสร็จปุ๊บมันจะมีรูปให้หมุน
ครับ
นะครับ
ยกตัวลำ
ไฟด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองค้างนะครับ พอมันเป็นเหลืองค้างเรายกตัวลำขึ้นมาขนานกับพื้นโลกหมุนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับหมุนไปเรื่อยๆไม่ต้องเร็วมากนะครับหมุนจนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค้าง อ่าพอเปลี่ยนเป็นเขียวค้างปุ๊บคว่ำหน้าตัวลำลงหมุนซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ จนกว่าไฟจะกระพริบนะครับ หมุนไปเรื่อยๆไม่ต้องหยุดนะฮะอ่าพออย่างเงี้ยพอไฟกระพริบเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยหยุดครับอันนี้คือ
ครับ
calibrate เสร็จแล้วพอ calibrate เสร็จปุ๊บเราวางตัวลำลงไปที่พื้นนะครับถ้าเกิดว่าคนเอ่อมือใหม่เลยไม่เคยบินเลยก็ควรจะยืนห่างตัวลำอย่างน้อยสักสามเมตรนะฮะ
อ่ะ อืม
เพื่อที่ว่าเวลามันขึ้นแล้วถ้าเวลามันมีลมตัวลำมันถอยหลังมันจะได้มาไม่ถึงเรานะฮะ
อืม
ตัวนี้คือตัวทิ้วกล้องนะครับก้มเงยกล้องนี่นะครับอ่าผมทิ้วกล้องขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้ผมทิ้วกล้องลงนะครับอันนี้คือทิ้วกล้อง
โอเค อ่าฮะ
ครับส่วนตัวขวานะครับตัวนี้จะเลื่อนได้นะครับหมุนได้ตัวนี้จะเป็นการปรับค่า ไอ เอส โอ ของกล้องนะครับ
ครับ
นี่นะฮะแสงมากแสงน้อยเราสามารถเลือกได้
อืม
ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นจุดแดงๆคือวิดีโอตัวขวาคือการถ่ายภาพ
ครับ ครับ
ตัวขวาสุดก็คือจะเป็นการ
อันนี้
play ภาพดูที่อยู่ในอัลบั้มที่เราถ่ายไว้
เพลย์ภาพ โอเค ครับ
อ่าสมมติว่าตอนนี้ผมจะถ่ายวิดีโอ
ครับ
นะฮะผมกด
กดบันทึก
ทีนึงปุ๊บ ตอนนี้มันบันทึกแล้ว นะครับแสงมากแสงน้อยเราสามารถปรับได้ ครับจะมีตัวเลขวิ่งนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวตอนตอนนี้ตัวเลขวิ่งแล้ว
นี่เวลาวิ่ง
ถ้าเราต้องการถ่ายภาพเราก็ต้อง stop ก่อนคือกดอีกทีนึงมันก็จะ stop
อ่าโอเค
ครับแล้วเราก็มากดตัวขวาคือตัวที่ถ่ายภาพที่ผมบอกเมื่อกี้
โอเค
ครับเนี่ยมันจะสลับโหมดเองครับ
อืม โอเค
เนี่ยครับกดถ่ายภาพ
อืม
ครับ เสร็จปุ๊บอ่าผมจะบินนะครับ
ครับวิธี start stop อ่าดูนะครับ
วิธีสตาร์ทนะครับให้โยก stick สองตัวเข้าหากันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยเห็นใบพัดหมุนปุ๊บปล่อยเลยอย่าอย่าไปอย่าไปโยกค้างไว้นานนะฮะ วิธีการดับดึงลงตรงๆนะครับ stick ตัวซ้ายตัวเดียวสามวิมันจะหยุดหมุนนะครับไม่ได้ดับเหมือนตอนสตาร์ทนะฮะวิธีสตาร์ท
ครับอืม
ดูอีกทีนะครับโยกเข้าหาตัวเห็นใบพัดหมุนปุ๊บปล่อยเลยอย่าไปค้างไว้นานครับวิธีการดับดึงลงตรงๆครับตัวซ้ายตัวเดียว
ครับ ครับอืม
ครับสามวิใบพัดหยุดหมุนเราก็ปล่อยตอนนี้เร่งเครื่องไม่ติดแล้ว
ชัดเจนครับ ครับ
อ่าคราวนี้ตอนนี้เราจะบินแล้ว ครับสตาร์ท
สตาร์ทจึง
ครับปล่อยเห็นใบพัดหมุนปล่อยนะโยกตัวซ้ายครับขึ้นตรงๆตัวลำจะขึ้นมาพอเราปล่อยปุ๊บมันจะหยุดเอง
ครับอ่า ครับ
นะครับ ตัวขวาโยกเดินหน้าตัวลำเดินหน้านะครับ
ครับ
เราดึงถอยหลังตัวลำก็ถอยหลังพอเราปล่อยมันจะเบรกนะฮะผมไปขวาผมปล่อยมันก็จะเบรกมันจะเบรกเองนะครับผมไปซ้ายผมปล่อยมันก็เบรกนะครับ
ครับ
ถ้าเราอยากขึ้นความสูงขึ้นไปอีกอ่าเราเราก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราต้องการความสูงแค่นี้เราก็ปล่อย ครับมันก็จะล็อกความสูงไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับอ่าถ้าเราอยากลดลงวิธีการลดนะครับ
อืม
ลด
ครับอ่าครับเปิด
ปล่อยลดปล่อยลดปล่อยนะครับ
อย่างนี้นะครับ
ประมาณวิหนึ่งนะฮะอย่าดึงแช่ยาวนะครับถ้าดึงแช่สุดปุ๊บเนี่ยตัวลำจะลงเร็วมากพอเวลาลมแรงๆเนี่ยตัวลำจะคว่ำนะครับ ไม่ควรไม่ควรลดแช่ไว้สุดอ่ะอย่างเงี้ยผมขึ้นสุด stick ได้เลยครับแต่เวลาผมลดผมจะดึงลงปล่อยดึงลงปล่อยมันจะลงมาทีละเมตรทีละเมตรนะครับ เนี่ยครับลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อ่าถ้าเราต้องการความสูงแค่นี้เราก็ปล่อย
อ่าฮะ
คืออยากปล่อยตัวลำตรงไหนเราปล่อย stick ปุ๊บตัวลำจะหยุดเองเลย
อืม
ตอนนี้มันมีลมมันก็จะเลี้ยงสู้ลมของมันเองดูนะครับนี่ผมไม่ได้บังคับเลยนะครับ
ครับ ครับลมแรงครับลมแรง
ดูตัวลำนะครับตัวลำจะเห็นตัวลำโยกสู้ลมตลอดเวลานะครับ เวลามันโดนลมแรงๆมันจะเลี้ยงตัวมันเองนะครับ
โอเค
ส่วนตัวซ้ายนะครับ
ครับ
ถ้าเราต้องการแพนกล้อง ถ้าเราโยกซ้ายนะครับ ตัวลำก็จะหมุนซ้ายนะฮะ นี่นะครับ ตัวลำก็จะหมุนซ้ายไปเรื่อยๆ ถ้าผมต้องการแพนขวา ผมก็โยกขวา
อ่าฮะ
ตรงๆนะฮะอย่าเฉียง เนี่ยครับ ตัวลำก็จะหมุนขวา ผมปล่อยปุ๊บเมื่อไหร่มันหยุดเลย
อืม
นะครับ วิธีการลงจอด สมมติว่าเราลดเพดานบินลงมาเสร็จปุ๊บตัวลำอยู่ประมาณสักสองเมตรนะครับ
ครับ
เอ่อเวลาเราจะลงจอดเนี่ยพื้นด้านล่างต้องเรียบนะครับ ถ้าตรงไหนพื้นมันเอียงเราก็ไม่ลงครับผมก็เลี้ยงมาตรงที่พื้นมันเรียบๆหน่อยอ่าประมาณนี้ อ่าผมจะลงนะฮะ
ครับระดับสายตา
ก่อนที่เราจะลงเนี่ย
ครับ
ตัวลำให้มันนิ่งก่อนนะครับ ถ้าตัวลำมันนิ่งเสร็จปุ๊บให้เราดึง stick ฝั่งซ้ายลงมาครึ่งหนึ่งแช่ไว้เลยนะครับ ดึงลงมาแช่ไว้ตลอดครับเนี่ยตัวลำมันจะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับขาสกีแตะพื้นปุ๊บดึง stick ลงสุดสามวิ
อ่าโอเคชัดเจนครับ
ใบพัดหยุดหมุนดูอีกทีนะฮะสมมติว่าตัวลำอยู่สอง สองเมตรนะครับ ความสูงให้เราดึงลงมาค้างไว้อย่างนี้
อ่านิดเดียวครับ
นะครับ เราจะเห็นตัวลำลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะซึมลงไปเรื่อยๆ ขาแตะพื้นเมื่อไหร่ปุ๊บดึง stick ลงสุด
ครับอืมฮึ
สามวิ ใบพัดหยุดหมุนเราก็ปล่อยตอนนี้เร่งเครื่องไม่ติดแล้วครับ
ครับอ่า
นี่นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานเบื้องต้น
โอเค อ่าขึ้นออโต้หน่อยอ่ะ
อ่า ตอนนี้
ลูกศรมันมีลูกศรด้านซ้ายมือครับ
ลูกศรชี้ขึ้นนะครับเพราะว่าตัวลำมันอยู่ด้านล่าง พอผมกดที่ลูกศรนะครับ
ปึ๊บ
มันก็จะบอกว่า take off อ่าผมรูดปุ๊บ
ออโต้ ครับรูดปุ๊บมันขึ้นเองนะครับ
นี่นะครับ มันจะขึ้นเอง auto มันจะหยุดอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
ครับ เนี่ยครับ
ลอยขึ้นมาเมตรหนึ่งครับ
หยุดอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนี่นะความสูงเมตรหนึ่ง
ครับ
นะครับ มันจะมีความสูงบอก ความไกลบอก
ครับ
สิ่งทุกอย่างมีบอก อันนี้ก็จะเป็นเอ่อรูปเครื่องบินก็จะเป็น จี พี เอส นะครับ
ครับ
ว่ารับได้กี่ดวง มันจะโดดขึ้นโดดลงเป็นปกตินะครับ บางทีก็สิบกว่าดวง
ครับ
บางทีก็แปดดวงเก้าดวงขึ้นอยู่ที่สถานที่นะครับ
อ่าครับ
ส่วนตัวนี้ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ เวลาเราบินอยู่ไกล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ควรจะกลับ
ครับ
ครับถ้าอยู่ใกล้ๆตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อยลงจอด
โอเค
อย่าให้ต่ำมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราบินถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะขึ้นว่า low low battery นะครับจะเป็นแถบสีแดง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วตัวลำด้านหลังก็จะเป็นไฟกระพริบจากเขียวก็จะเป็นกระพริบแดงแบบแบบ
สีแดงแดง ครับ
นะครับ ถ้าเราสังเกตตอนนี้ด้านด้านล่างของตัวลำสีแดงค้างคือด้านหน้า ไฟสีเขียวกระพริบคือด้านหลัง ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลืองกระพริบเวลาเราบินอันนั้นคือมันจับ จี พี เอส ไม่ได้ มันจะเป็น altitude มันจะไม่ล็อกตำแหน่งนะฮะ มันล็อกแค่ความสูง มันก็จะไหล สมมติว่า
ครับไม่มีเบรกด้วย
เราบินอยู่ ห้า เมตร